ลำดับนี้ขอญาติโยมได้สำรวมจิตสำรวมใจสำรวมกาย สดับรับฟังพระธรรมเทศนา จากท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒน์วัฒนวิกรม หรือท่านอาจารย์ บรรยงจากวัดปากตางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เป็นลำดับต่อไป
กาโรยันเตมหาวิโรมุนิรัชมังธัมมังธัมมเตสิตัง อนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกโร มะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อโรคยาปรมาลาภาสันตุถีปรมังทานังวิสาสาปรมายาติ นิพพานังปรมังสุขัง ติ ขอนอบน้อมเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ คุณศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์เจ้าศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายทุกท่าน ขอถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝางเจ้าวาดวัดพระบาทอุดม น้ำบ่อสาวา นาที่นี่ พร้อมกับหลวงพ่อพระครูวิธานธรรมโสพล เจ้าคณะอำเภอแม่อายวัดแม่อายหลวง พร้อมกับพระเจ้าประสงค์เจ้าคณะพระสังฆาธิการ หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาส และครูบาอาจารย์ที่มีอายุพรรษา มีการศึกษามีภูมิธรรมที่สูงกว่าเก่ากับผม ขอถวายความเคารพแสดงความนับถือมาณโอกาสนี้จุตนจุองค์ เจริญปรญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่มาจากทั่วทุกสารทิศ โดยเฉพาะในพื้นที่สามอำเภอสายเหนือเฮาที่นี่ มีอำเภอฝางแม่อายแล้วก็ชัยปราการ มีญาติโยมที่มาจากต่างถิ่นต่างที่ก็มาประปรายเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็เน้นญาติโยมในพื้นที่ที่นี่ ณ โอกาสบัดนี้เกล้ากระผมอาตมาภาพ จักได้แสดงธรรมเทศนา เป็นธรรมบรรยายใช้เวลาบ่ประเมินเท่าใด เจิญท่านทั้งหลายตั้งใจฟังนั่งอย่างสบายสบาย เอามือลงได้ สำหรับท่านที่นั่งกับปืน ตั้งแต่เช้า เจ็บหัวเข่าก็อนุญาตนั่งเก้าอี้ได้ ไม่เป็นหยัง เวลาฟังธรรมก็จะไปฮื้อทรมานร่างกาย เจ็บแข้งเจ็บขาเฮาก็จะบ่ได้ธรรมะ ก็เดี๋ยวลงศาลาไปก็เตียวกงโกกงโก โอ้ฟังธรรม ใจเวลาหมอกพอดีพอดีก็ฮือฟังอย่างมีความสุข ปรารภเหตุที่เฮาทั้งหลายได้มาในวันนี้ โดยความตั้งใจของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ ที่ได้ตั้งสถานีวิทยุ โดยใจชื่อว่าสถานีวิทยุ คณะสงฆ์อำเภอฝาง คลื่น FM 100.25 ตั้งอยู่ในทำเลที่ตั้งสำนักวิปัสสนา น้ำบ่อซาวาที่นี่ ตั้งมาได้หลายสิบปีแล้ว เพื่อที่จะเป็นเวที ให้ตู้เจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายได้แสดงออก ฝึกการอู้ฝึกการเทศ จากที่ได้ฮ่ำเรียนมานักธรรมตรีโทเอก เทศให้ศรัทธาตัวเก่าแต่ละวัดแล้ว ก็มีโอกาสได้เผยแผ่ออกอากาศทางสถานีวิทยุ ซึ่งเป็นความตั้งใจของหลวงพ่อ การตั้งสถานีวิทยุนี่ญาติโยมบ่ใจบ่ให้บ่ดี ซึ่งแต่ก่อนนั้นตนตัวเก้ากับผมและอาตมาภาพตลอดจนถึงครูบาอาจารย์ที่มาในวันนี้หลายตน ตั้งฝั่งละปูนก็ดีฝั่งเชียงใหม่ก็ดีร่วมกัน ตั้งสถานีในนามคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา ตั้งมาก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับ 100.25 เนี่ยปี 47 48 ตอนนั้นก็ตั้งกัน เป็นจะใดถึงตั้งชื่อว่าคลื่นสีขาว เพราะว่าสมัยก่อนเมื่อ10 กว่าปีก่อนนี่คนจะใส่ชุดขาวนี่ บักก้า เก้อเก้อเขินเขินก็กลัวเขาว่าซาลาเปาเนี่ย จะใส่ชุดขาวก็เขาบื้นปากเข้าใส่ จะใส่ชุดขาวก็หมอบหมอบกันกัน เป็นว่าบ่เปิดเผย จะใส่ชุดขาวนี่โอ้เป็นเก้อเขิน ก็เลยใช้สื่อวิทยุนี่บอกว่า เฮาทั้งหลายในฐานะที่เป็นเจ้าพุทธ เฮาก็ควรจะมีเครื่องแบบของเฮา หมอเปิ้นก็มีเครื่องแบบของหมอครูก็มีเครื่องแบบของครูตำรวจก็มีเครื่องแบบตำรวจ เฮาเป็นเจ้าพุทธเครื่องแบบของเฮาอยู่ที่ไหน บางคนก็ว่าอยู่ที่ใจเนี่ยกะท่านอาจารย์ ก็ใจมันใจเอาออกมากองอกโยกให้เฮาหัน คนใดใจใหญ่ใจน้อยเฮาบ่ฮู้ บางคนก็จี้ที่หัวใจนี่พอว่ามันอยู่ที่นี่ก็ถูก แต่เฮาจะแสดงออกอย่างใด ก็เลยใช้สถานีวิทยุเป็นสื่อ เปิดมาได้ปีแรก2 ปีแรกโอ้หมู่ที่ตัดผ้าขาวเนี่ยนะโรยกันเป็นรายเป็นรายเนี่ย ไปที่ไหนก็ตวยไปคนก็ไปซื้อชุดขาว เมินเข้าเมินเข้า งานบุญไผ่บ่ใส่ชุดขาวเป็นอายไป อันนี้คืออานิสงส์ ช่วยกันรณรงค์ให้ได้ใส่เครื่องแบบเจ้าพุทธ เมื่อเฮาทั้งหลายตั้งสถานีขึ้นมาแล้วก็จะต้องมีค่าใช้จ่าย หนึ่งคน สองอุปกรณ์ คนนี่บางทีก็ด้วยใจหุม ด้วยจิตอาสา โดยเฉพาะพระคุณเจ้าเนี่ยเฮียนหู้เทคนิคทุกอย่างคนเดียว ตั้งแต่เรื่องมิกเรื่องไม้เรื่องคอมพิวเตอร์บ่จ้างจำเป็นต้องจ้าง เอาไปเอามาเป็นช่างคนเดียวไปเลย ดึกดึงกึ่งคืน เหมือนญาติโยมเขาตั้งหลาย 100.25 ดับไปเมื่อวางแล้วเนี่ย โอ้หลวงพ่อบ่แป้ตะหอดฮับโทรศัพท์ ปะอุ้ยไม่อุ้ยเป็นง่อมบ่ได้ยินบ่ได้ฟัง เวลาวิทยุดังนี่ญาติโยมเขาก็ดัก เวลาวิทยุดับ ญาติโยมเขาก็เดือดเนี่ย อันเนี้ยญาติโยมทั้งหลายฝึกฝนกัน ก็เลยเฮียนหูขึ้นมา การใช้จ่ายก็จะมีก้าอุปกรณ์เทคโนโลยี อย่างก้าอินเทอร์เน็ตก็ดี เมื่อก่อนก็ญาติโยมเขาทั้งหลายก็บ่ฮู้จักอาตมา ตุเจ้าได้หล่อมีที่ไหนอำเภอได้หล่อมีตัดใดของจังหวัดเชียงใหม่บ่ฮู้ เป็นอำเภอน้องใหม่ อาตมาก็จะไปเมืองฝางเน้อก็นาใจ บ่เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าใกล้ไปแล้ว เพราะใจเฮาใกล้กันแล้ว แต่ก่อนนี่เหมือนไก่บ่เดี๋ยวนี้เหมือนใกล้ มากำเดียวแวบตี 3มานั่งที่บ้านก็งกแล้ว เนาะ บ่าย 3ก็มานั่งบ้านศรัทธาก็งกแล้ว ก็เลยมีใจว่า กึดใจว่า เฮามาร่วมด้วยช่วยกันศรัทธา เมื่อญาติโยมร่วมกันเนี่ยหลวงพ่อเปิ้นก็มีกำลังใจ หลายครั้งที่มีอุปสรรคปัญหาบ่ว่าจะเป็นเรื่อง อุปกรณ์เทคโนโลยีการบริหารจัดการนี่เป็นธรรมดา ตึงคนตึงอุปกรณ์ แต่เมื่อหลับตาเมื่อใดไม่จู้ปากนึกถึงหน้าศรัทธา ได้กำลังใจขึ้นมามันจุ่นขึ้นมาแทน เหมือนเราทั้งหลายหันบรรยากาศวันนี้ ถึงแม้จะเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอาตมาเชื่อมั่นว่าที่เปิ้นถ่ายทอดออกสถานีเนี่ยคนฟังก็เป็นปันเหมือนกัน เพราะเราจำกัดด้วย โรคภัยไข้เจ็บจำกัดด้วย ระบบราชการเปิ้นก็ มาบอกหลวงพ่อเหมือนกันแต่หลวงพ่อว่ามันเป็นหยัง เขาก็มีมาตรการ ก็อนุโลมไปตามบ้านเมือง อาตมาอนุโมทนากับทุกท่าน ปัจจัย1 บาท 1 บาท 1 บาทมาจากคน100 คนก็เท่ากับ100 บาท แล้วปัจจัย100 บาทมาจากคนคนเดียวโยมว่าอันไหนมีคุณค่า1 บาท 1 บาทมาจาก100 คน ก็มีก้า100 บาทซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ได้100 บาทเติมน้ำมันก็ได้100 บาท คนเดียว100 บาท ก้าของเงินมีแต่คุณค่าที่มาต่างกัน อย่างคุณค่าที่มาอย่างเรารวมกันเนี่ยญาติโยมมากด้วยน้ำใจ ฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายช่วยหลวงพ่อ คือสถานีวิทยุคลื่น 102.5 ในนามคณะสงฆ์อำเภอฝางนี้อยู่ในใจของญาติโยมตลอดไป เนี่ย ญาติโยมทั้งหลายยิ่งบัดเดียวเนี่ย เขาจะไปวัดก็ยาก จะไปฟังธรรมก็ลำบากมีสถานีวิทยุเนี่ยง่าย นอนฟังก็ได้ คนไข้คนป่วยติดเตียงก็นอนฟังก็ได้ เนี่ยญาติโยมท่านทั้งหลาย ก็เลยอยากจะเชิญชวนญาติโยมท่านทั้งหลาย ตั้งนี้ต่อไปก็ร่วมกัน อาตมาภาพเขาก็จะ มีงานก็มา ร่วมกันเนี่ยอย่างที่ครูบาอาจารย์มากันนี่หลายตน แต่กี้ก็ได้ฟังน้ำเรียงเสียงปากไปบางตน ที่มาเป็นพิเศษวันนี้ก็ ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวี ท่านอาจารย์ประเสริฐประสันโน เปิ้นลูกวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพเปิ้นมากับโยมกัน 2-3 ท่าน ดอยสุเทพนี่ก็เป็นเครือข่ายเชื่อมสัญญาณด้วยกัน ซึ่งความตั้งใจของเก้ากับผมและอาตมาภาพว่า อยากจะให้มีสถานีแบบเนี้ย ทุกพื้นที่ครอบคลุม ประเดี๋ยวนี้ไปตั้งจอมตองผู้แหนมเคลื่อนหนึ่ง 98.75 สายใต้จอมตองฮอดอมก๋อย ตังแม่แจ่มก็มี ตั้งตี้วัดหลวงป้ออำเภอแม่แจ่ม วัดบุพารามหลวงป้อมงคลวิสิทธิ์ วัดจันทร์ก็มี ก็อยากจะมีอย่างนี้ เวลาหลวงพ่ออำเภอฝางเทศน์ปุ๊บ หื้อได้ยินตึงหมด ทุกเครือข่ายทุกสถานี พระสงฆ์อำเภอไหนตั้งใจ๋ มีความตั้งใจ๋ดี หุมมาตรงนี้ เฮามาจ้วยกั๋น จ้วยกั๋นดูแลญาติโยม จ้วยกั๋นดูแลก๋ำลังใจ๋ศรัทธา อันเนี้ยญาติโยม 2-3 วันก่อนนั่น ได้เจริญปอนโยมตังหลายเจิญว่า สี่ห้าข้อนี่เฮาร่วมกั๋นเนาะ เมื่อเฮาไปวัดบ่สะดวกวันวิสาขบูชา ก็เลยจะถามญาติโยมในฝางแม่อายไชยปราการนี่ว่าทำได้พ่องก่อ แต่ก่อนตี้จะถามนี่ก็จะถามว่าตี้นั่งในศาลาเนี่ย ใผตี้อยู่ในพื้นที่อำเภอฝาง ลองยกมือขึ้นเนาะ โอ้ จื้นใจ๋ เกิ่งค่อนศาลา อำเภอแม่อาย ยกมือขึ้นเนาะ เกิ่งศาลาเหมือนกั๋น ไชยปราการ ยกมือขึ้นเนาะ เกิ่งศาลาเหมือนกั๋น นั่งเกิ่งก๋าง <laughs> แต่เปิ้นฟังวิทยุ เพราะจ๋ำกัด กั๋วโรคภัยไข้เจ็บ อาตมาภาพยกบาลีขึ้นมาตะกี้ว่า อโรคยาปรมาลาภา ความบ่มีโรคเป๋นลาภอันประเสริฐแน่นอน บ่าเดี่ยวโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น เฮาก็ขอหื้อโรคนี้หายก่อนเต๊อะ เฮาก้อยมาร่วมจิตร่วมธรรม แต่โรคภัยไข้เจ็บนี่บ่มีอุปสรรคปัญหาใดๆ ญาติโยมตังหลาย ถ้าเฮาตั้งใจ๋ เหมือนท่านตังหลายทำอยู่เนี่ย ตั้งใจ๋จวนญาติโยมว่า นึ่ง วิสาขบูชาเฮานุ่งชุดขาว ก่อนนอน อาบน้ำ นุ่งชุดขาวไหว้พระแล้วนอน อย่างเฮามาวัดนี่เฮาก็ใส่เพียงแค่ 2-3 ชั่วโมง ปิ๊กบ้านเฮาก็ถ่าย เปลี่ยนผ้าชุดอย่างอื่น แต่เวลาเฮานอนเนี่ย เฮาใส่ชุดขาวเมินนะ ตั้งแต่ 2 ทุ่มว่าไปแจ้ง 6 โมงเจ๊าว่า ขอโต้ษเน่อแม่ป้อ มันจะค่ำอายุนะ ถ้าเฮาต๋ายขำหั้นนะ ไปขำชุดขาวเลยนะ ตำรวจต๋ายเปิ้นยังเอาผ้าธงชาติปกหน้าเนี่ย เมื่อไผเป๋นอะหยังเปิ้นก็ใส่เครื่องแบบอันนั้น แต่เฮาจาวพุทธ ถ้าเฮาไปคืนนั้นปุ๊บเลยนี่ โอ้ พญายมหันเขาใส่ขาวมาเลยปุ๊บ ไปอยู่สวรรค์ปุ้นเนี่ย มันก็ เนี่ย เตรียมพร้อมไว้เลย น่าอนุโมทนาหลายท่านทำได้ ถ้าวิสาขะบัตันเอาอัฐมีบูชาศีลหน้า ตั้งเจตนาไว้3 วันเลยวันโกนวันพระแล้วก็วันที่9 ค่ำ 7 ค่ำ 8 ค่ำ 9 ค่ำหน้านี่เอา3 วันนี่ นะ เวลาเมื่อวานก็ใส่ชุดอย่างอื่นทำงานไปแมลง กินข้าวแลงแล้วอาบน้ำแล้วไหว้พระแล้วก็ใส่ชุดขาวนอน แล้ววันอัฐมีบูชาศีลหน้านี่เสมือนว่าเราไปร่วมงาน ถวายพระเพลิงพุทธเจ้าอีน่ะ เขาคิดอย่างนั้น เพราะถ้าปกตินี่บางวัดเพิ่งก็จะจัด มีตั้งเมรุตั้งปราสาทเหมือนกันนะ ศีลหน้าเนี่ยแต่เฮาจำกัดด้วยโรคภัยไข้เจ็บเฮา ยกวัดมาไว้บ้าน ตั้งพานไว้หน้าโต๊ะหมู่ตั้งขันตั้งหยังเก็บดอกเก็บดวงไหว้พระไว้หยังนุ่งชุดขาวไหว้พระแล้วก็นอน ข้อที่สอง เฮาทั้งหลาย สมาทานศีลแปดได้ก่อน เฮาว่าเฮาเป็นพุทธ เฮาเป็นเจ้าพุทธเฮาลองกัน ถ้าแปดบ่ได้ก็เอาห้า ก่อนนอนเฮาก็ทบทวนศีลตัวเองว่า วันนี้ศีลห้าเฮาครบก่อนถ้าครบห้าข้อเนี่ยสบายใจได้เลย กุมไปละ อันเนี้ยญาติโยมท่านทั้งหลายต่อมาข้อที่สาม โยม เคยไหว้พระธรรมดาธรรมดาก็บอกว่าไหว้เต้าอี้ก็เปาะ หมอกอิติปิโสหมอก พุทธคุณธรรมคุณสังคุณแต่โยมลองเพิ่มเต้าอายุ ให้เมินแถมหน่อย เพิ่มอิติปิโสเต้าอายุ ถ้าใครเพิ่มความเพียรก็เอาบักกำมานับอิติปิโส108เสร็จแล้วแล้วก็นอนทำได้ก็ เป็นพุทธปูจา เนี่ยได้มานะเฮือปฏิบัติธรรมที่บ้านเขาต้องทำอย่างเงี้ย ประการที่สี่ ประเดี๋ยวนี้คนเฮาใจเทคโนโลยีเนาะใจสื่อสาร บอกว่าจะเป็นเฟซเป็นไลน์ โยม ลองตั้งใจว่า2 ทุ่มปุ๊บ เฮาจะปิดโทรศัพท์เลย ทำเหมือนว่าบ่มีเฮาอยู่ในโลกนี้เลย ในโลกคือโลกโซเชียลโลกอินเทอร์เน็ตนี่เฮาจะปิด แล้วเฮาจะตั้งใจปฏิบัติเพื่อตัวเฮาเอง เช่นใดตะวันบ่ขึ้นเฮาจะเปิดละโทรศัพท์เนี่ย บางทีบางท่านเนี่ยโอ้อาตมาจังบอกให้โยม4 ทุ่มก็ยังส่งตุ๊กตามาให้เฮาอยู่เนี่ย ยังใดของมันเนี่ย เฮาก็เลยว่าโอ้โยมปอหลับหลับหลับ อู้ถึงช่วงก่อน แต่ 2-3 วันนี่ บอก เด็ดขาดเลยโยมปฏิบัติได้ก็ เขาจะไปเอาใจไปเสพข้อมูลอะไรอย่างเกินไป ลองตั้งใจดูทำได้ก่อน นี่แม่มีก่อนไลน์แม่มีวะ ก็บ่ฮู้นะไลน์อย่างใดนะแต่คนเฒ่าเดี๋ยวนี้มีนะ ตั้งแต่เข้าโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยโหมีแล้วใครกู้คนอ่ะ เนาะ ระวังนะได้ 5,000 แล้วจะไปเอาไปซื้อโทรศัพท์หันรุ่นใหม่รุ่นใหม่นะ มันจะไปซื้อนะ เก็บไว้หั่น เนาะ ญาติโยมข้อที่ห้า ข้อที่ห้าคืออย่าง ลองวิรัตเอาว่าเขาจะ กินมังสวิรัติได้ก่อน มังสวิรัติก็คืองดสัตว์งดเนื้อสัตว์3 วันนี่ได้ก่อน โยมทำได้ก่อนอาตมาว่าโยมทำได้นะ แหมสว่างในทำได้กูคาบอะอย่างเฮ็ดทอบอะ มันก็วิรัติกูคาบอะเนาะ นอกจากกับวิรัติอย่างอันใดแล้วเขาคิดถึงบุญปะนะ ก็เดี๋ยวก็เฮ็ดทอบก็เดี๋ยวก็เฮ็ดไข่ห่านไข่เหลืองก็เดี๋ยวก็เฮ็ดห้ามาแล้ว เนี่ยญาติโยมทำเลย นอกจากจะได้บุญแล้วก็ได้สุขภาพ โยมลองตั้งใจเอาเป็นพุทธปูจา นะอันนี้จวนญาติโยมเขาทำ เนาะเอาละพอสมควรแก่เวลา20 นาทีบ่เกินนี้ เฮาถึงฟังวิทยุกันมาตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ขออนุโมทนากราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมของครูบาอาจารย์เจ้าจุตนจุองค์ หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางพร้อมกับพระคุณเจ้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคที่ดูแลสถานีที่มีส่วนร่วมทุกรูปทุกท่านตลอดจนถึงคณะกรรมการป้อออกแม่ออกศรัทธาครูบาอาจารย์กู้ตนกู้องค์ ที่ตั้งอกตั้งใจเสียสละเวลามาวันนี้ขอให้พระอานิสงส์ที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทุกรูปและที่ญาติโยมทั้งหลายได้สละเวลามาปัจจัยเงินทอง ทุกบาททุกสตางค์มาร่วมแรงแข่งขันเพื่อจะพัฒนาสถานีวิทยุ FM 100.25 สถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางให้เป็นสถานีวิทยุเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่ในจิตในใจของพ่อออกแม่ออกศรัทธาทุกคนทุกท่าน แสดงธรรมมาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สาธุ
้